ที่พื้นน่ะมองไม่เห็นว่าเนี่ยดูเม็ดมันอยู่นี่
ไหนอะไหนนะคะ
ตกเต็มเลยตกมาจากนี่ไงเนี่ยเม็ดน้ำตาลเล็กๆเนี่ยนี่นี่คือเม็ดมัน
ไหน นี่คือเม็ดฟ้าทะลายโจร เออดัด
ต้องเข้าไปซื้อดินนี้ก็ได้
เนี่ยมันออกเป็นฝักแบบเยอะมาก สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เบียร์จะพามาขยายพันธุ์ฟ้าทะลายโจรแบบบ้านๆนะคะ แบบไม่มีความรู้เกี่ยวกับการเกษตรเลย อันนี้คือต้นฟ้าทะลายโจรที่พี่ปลูกมาประมาณสี่เดือนถึงเกือบเกือบห้าเดือนนะคะ เขามีดอกแล้วเขาก็มีฝัก นี่นะคะ เขาออกฝักเยอะเลย แล้วก็ ฝักที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ พี่ก็เก็บไปบางส่วนแล้วเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปขยายพันธุ์นะคะ จะเอาไปปลูก ในกระถาง นี่นะคะ เขามีฝักเต็มเลย ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะมีดอกเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ดอกก็ร่วง ใบเขาแก่มากเลย แล้วก็บางใบเนี่ยเขาจะดูแบบ โดนเหมือนกับมีมีวัชพืชนะคะ เราก็เลยเดี๋ยวจะขยายพันธุ์เขาใหม่นะคะ จะตกแต่งเขา ดูแลเขาให้สวยงาม นี่นะคะ อ่า จากต้นเล็กๆนะคะ ตอนนี้เป็นกอค่อนข้างใหญ่เลยนะ สี่เดือน แต่ออกมาเต็มเลย เดี๋ยวเราจะขยายให้เขาโตเพิ่มขึ้นอีกหลายๆต้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้คือส่วนของเมล็ดฟ้าทะลายโจร นะคะ อันนี้คือฝักที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ ที่พี่เบียร์บอก ก็คือเก็บมานะคะ แล้วก็บางฝักเนี่ยเขาแตกเองจากต้นเลยนะ พี่ก็เก็บเป็นเม็ดๆมาอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เมล็ดของเขา แล้วอันนี้คือเปลือกฝักนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะเอาเจ้าเมล็ดเนี่ยนะคะ ไป หยอดไว้ในหลุมในกระมังนะคะ ที่เป็นดิน ที่ซื้อมา แล้วเรามาดูกันว่าเขาจะใช้เวลาในการเติบโตนะคะ ประมาณกี่สัปดาห์นะคะ นี่คือส่วนของดินที่พี่ใส่กระมังไว้นะ เป็นดินที่ซื้อมานะคะ เขาผสมมาเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ เป็นรูๆ ทำเป็นรูๆไว้ เดี๋ยวเราจะเอาเมล็ดใส่ในรูนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอา เม็ดฟ้าทะลายโจรเมล็ดเขาไปใส่ในดินกันนะคะ ค่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เม็ด ฟ้าทะลายโจรลงไปในหลุม หลุมละกี่เม็ดอะคะ
สามสี่
เนี่ย อ่า นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว ครบทุกหลุมเลย แล้วก็ใช้ดิน กลบ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารดน้ำเขานิดนึงนะคะ เรียบร้อย ทีนี้เราก็มารอดูฟ้าทะลายโจรของเรากันนะคะ เดี๋ยวพี่จะอัปเดตเป็นสัปดาห์นะ ขอบคุณค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ